ก็จริงๆอะมันต้องมีคนหลายๆคนมาช่วยกัน คนเดียวทำไม่สำเร็จหรอกถ้าเรามาช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยเวลาประชุมเราอยากจะให้ออกความคิดเห็น แล้วก็สรุปออกมา มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำ มันอาจจะไม่ทำให้ทุกคนพอใจ มากที่สุด แต่มันก็เป็นความพยายามที่เราพยายามที่สุดแล้วสำหรับชมรมเล็กๆของเราเนี่ยนะ ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ เข้ามาร่วมเดินทางมาในวันนี้ด้วยกันค่ะแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะคะกลับบ้าน ขอบคุณมากค่ะ
ใครที่มี FIT อ่ะผมแนะนำให้รับทันทีเลยนะครับไม่ต้องกลัวเรา keep distance ได้ ทำไมนะฮะ เพราะว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ย2 ปีไม่ได้พูดเนี่ยจะพูดเนี่ยลืม เราลืมศัพท์ไปหมดเลย ยิ่งศัพท์เทคนิคนี่เราลืมหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสรับงานรับเลย คู่หนึ่งเนี่ยสบายๆ เพื่อที่จะซ้อมก่อนไม่ได้ซีเรียส แนะนำเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่วันนี้พรุ่งนี้มันก็ต้องทำอยู่ดี ถ้ามีงานทำเลยอย่าไปกลัวเพราะยังไงเราก็ต้องอยู่กับมันอะโควิดอะเราต้องอยู่ เป็นไปไม่ได้ที่จะโควิดจะหมดไป รับงานเลยนะครับรับงานอย่าไปปฏิเสธแล้วไม่ต้องไปตั้งเงื่อนไขว่าโอ๊ยฉัน มี เซกูโร่ให้ไหมโน่นนี่นั่นอย่าไปตั้งเงื่อนไขผมว่ามันจะได้ประโยชน์ในแง่ของการฝึกซ้อม นะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกอะว่าการรู้อยู่คนเดียวไม่มีประโยชน์ สิ่งที่ได้วันนี้ได้อะไร แบบจุดที่ว่าเราได้แล้วเราคิดว่าเราเอาไปใช้ได้แน่นอนเชิญตรงนี้แหละครับผมหรือว่าเอาไมค์ไปที่นั่นก็ได้ ใครจะแชร์ครับผม สิ่งที่คุณได้วันนี้อ่ะหนู
โอ้ได้ความรู้เยอะมากเลย
อะไร
วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะมากเลยเพราะบางอย่างที่เรา คิดอีกอย่างหนึ่งวันนี้เราก็มารู้อีกแบบหนึ่งเพราะว่าอย่างปกติคือภาพก็อ้าวอันนี้มันไม่ใช่เหรอ แล้วก็มีความรู้ใหม่ๆซึ่ง เรื่องศิลปะของเจดีย์ต่างๆอันนี้เราไม่เคยรู้ลึกขนาดนี้วันนี้ก็ได้รู้อะค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีใครอีกไหมติ่ง
ไม่มีอะไร ก็คือว่าตอนนี้นะคะเราก็กำลังกลับกันแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้เส้นทางด่วนนะคะ สุดท้ายแล้วรถก็จะไปจอดส่งเราที่โรงแรมนารายณ์เหมือนเดิมเนาะ ตอนนี้เนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วมุ้ยก็เกริ่นเอาไว้นะคะว่าต้องขอบคุณคุณพงศักดิ์จริงๆนะคะ คุณพงศักดิ์ เจ้าของบริษัทเมริโตสนะคะที่ท่านได้ให้ความอนุเคราะห์นะคะให้รถนะคะรถคันนี้ เรากับชมรมของเราโดยไม่คิดมูลค่าไม่คิดค่าเช่านะคะไม่คิดค่าเช่าแต่อย่างใด ขอเสียงปรบมือให้คุณพงศักดิ์หน่อยค่ะ คุณพงศักดิ์ใจดีมากเนาะแล้วก็เราเนี่ยในฐานะของชมรมเนี่ยเราไม่เสียค่าเช่าแต่แน่นอนมันมีค่าใช้จ่ายก็คือว่ามีค่าน้ำมันซึ่งเราจะต้องเติมน้ำมันให้เขาเราก็ต้องแสดง agradecimiento al conductor y su ayudante. ¿Está bien? Ok. Buena idea ใช่ไหมพี่ฮะเซียน Ok. Es que como yo he dicho, ¿no? Que una parte ya el ชมรมเนี่ยก็ มีอะไรให้เขาอยู่แล้วอะเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวมุ้ยเดินผ่านไปเลยเนาะโอเคค่ะ
ก็ขอขอบคุณคุณประเทืองแล้วก็น้องจ้ำ เราดูมาตั้งแต่เช้านะคุณมือโปรมากเลยในการทำงานนะคะขอให้รักษามาตรฐานเอาไว้นะคะไม่ต้องขึ้นมารับนะคะให้น้องจ้ำขึ้นมาแทน <laughs> ในนี้มีค่าน้ำมันอยู่ด้วยนะคะ ค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะค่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 ะ
ประเทืองนะคะแห่งบริษัทวิมลทิพย์ค่ะ วันนี้ไกด์สเปนมาเที่ยวกันค่ะมีความสุขมากรู้สึกว่ารถมีความสะดวกสบายนั่งสบายมากค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
คือที่ที่เราจะไปดูวันนี้ ไม่ใช่ที่ espectacular อะไรเลยเป็นที่มีความหมายทางด้านประวัติศาสตร์เท่านั้นเองเราเป็นไกด์เนี่ยผมว่ามันก็ควรที่จะรู้ตรงนี้ด้วย